กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้า sompit ช่อง sompit chanel ด้วยค่ะ ป้าสมพิษมาอัปเกรดบักองุ่นที่สวนแม่ป้าให้เบิ่งจ้า ตอนนั้นมันหัวแต่เป็นดอก ตอนนี้มันเป็นหน่วยแล้วจ้า พู้นนะคะ เคี้ยมันค่ะดกดกขึ้นอยู่ เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็เอาเคี้ยมันกายกายกายข้างฝาบ้านบ้านสวนไว้นะคะพี่น้อง เห็นบ่ บ่ทันได้พอกินดอกหัวแต่ อันนี้เพราะว่าองุ่นมันใหญ่ช้าเนาะค่ะใช้เวลาเป็นบักสามถึงสี่ถึงห้าเดือนพู้นแหละ อันนี้แต่ว่าคันใหญ่แล้วก็ใหญ่เลย ก็สิ เดือนหน้าก็ได้กินแล้วจ้า เบิ่งดกดก ค่ะ พี่น้องพู้นน่ะ ดกหลาย ทางไกลมันก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เลาเอาอั่นเกี่ยวหลังคาบ้านสวนไว้ค่ะเบิ่ง มีอยู่ ต้นเดียวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง ป้าสมสิถ่ายต้นมันให้เบิ่งนี่ หมากองุ่นนี่มีต้นเดียวเด้อค่ะเบิ่ง ต้นเดียวค่ะ เบิ่งหน่วยมันขึ้นตั้งแต่ เพิ่นก็ซื้อมาจากโทมมาปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะ เบิ่ง หมากมันก็ขึ้นตั้งแต่เหง้าเลยค่ะพี่น้อง มันก็เป็นเคียเป็นเคียแยกออกไปเป็นสามสี่เคียบัดนี้ จากบักองุ่นต้นเดียว สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านเรามันอากาศร้อน ปลูกก็บ่ได้กิน ได้กินก็เป็นเป็นหม้องๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ป้าสมพิศก็มาอัปเกรดหมากองุ่นส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง